สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมุกก็จะมาพามาเดินนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆโรงแรมอความารีนรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ ที่เซวาสโปนะคะ รอบๆจะธรรมชาติสวยมากนะคะ เขาจะมีหินนะคะ หินหินพวกนี้ เป็นซุ้มนะคะ เป็นดอกไม้นะคะ ตรงนู้นเป็นโรงละครนะคะ แล้วก็ข้างๆนี่เป็น สนามเด็กเล่นนะคะ เป็นพวกสวนน้ำนะคะ ตรงนู้น นะคะ แล้วก็ คือเขาจะเขาจะมีต้นไม้แบบนี้เยอะมาก นี่นี่นี่ต้นลาเวนเดอร์นะคะ ดอกลาเวนเดอร์นะคะ ก็จะมีซุ้มเนี่ยเหมือนศาลานะคะ ที่บ้านเรานะคะ เหมือนกันเลยนะคะ แสนจะมีความสุขนะ เดินเข้ามาในนี้ อ่า ตรงนี้เป็นร้านอาหารของอความารีนนะคะ โอ้ยมีมีปืนใหญ่ด้วยนะคะ นี่ ก็มุกก็ยังไม่เคยมาทาน <laughs> นะคะ ก็จะมีคนเดินเข้ามานะคะ ดูสวนดูอะไรแบบนี้นะคะ ทางขึ้นร้านอาหารนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกกัน นี่นะ นี่นะคะ ชอบชอบอความารีน เพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะมากนะคะ มันเหมือนอยู่ในป่านะคะ เป็นธรรมชาติมากนะคะ คือโรงแรมที่บ้านเราก็จะค่อนข้างเน้นแบบตกแต่งเนาะ แต่นี้มันธรรมชาตินะคะ ดูนะคะ นี่น้ำตกนะคะ โอ้มีปลาคาร์ฟด้วยนะคะ มีปลาคาร์ฟด้วยนะคะ ดูดูนะคะ พี่ๆเพื่อนๆปลาคาร์ฟ เห็นไหมคะ ปลาคาร์ฟ โอ้ยคิดถึงน้ำตกเมืองไทยเนาะ แล้วอากาศวันนี้นะคะ สามสิบ ประมาณ สามสิบสี่ องศานะคะ เดี๋ยวมุกก็จะไปเล่นนะคะ ไปเล่นแบบ พวก เออ ไม่ไปเล่นเครื่องเล่นดีกว่า พรุ่งนี้ไปเล่นเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะไป ไป วันนี้นะคะ นี่โรงละครนะคะ ก็จะมีพวกโอเปร่านะคะ นี่นะคะ ตก โอ้โห มีไดโนเสาร์นะคะ ตรงนู้นเป็นสวนไดโนเสาร์นะคะ มีก็มีหลายอย่างเลยนะคะเนี่ย ไปเดี๋ยวบุ๋มพาไป เดินทะเลนะคะ ไปเดินเล่นทะเลกันดีกว่านะคะ อันนี้เขาจะมีประมาณสี่อาคารนะคะ นี่เป็นน้ำตกนะคะ แล้วก็เป็นเนี่ยทิวทิวทิวแถวนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้แบบนี้ นะคะ โอ้ย เหี้ยมันไปเก็บดอก ตายแล้วพูดไปได้ไง ดูนะคะ ดูข้อรอบๆอความารีน ข้างข้างบนอาจจะมีแบบสระน้ำนะคะ เขาจะแบ่งเป็นโซนนะคะ นี่ก็จะเป็นเอ่อ ต้นไม้นะคะ ที่เขาตกแต่ง ต้นไม้พวกนี้มันจะออกดอกนะคะ ช่วงซัมเมอร์เท่านั้น วันนี้รู้สึกร้อนมากเลย อ่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นส่วนด้านข้างของอความารีนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมุกก็จะออกไปนะคะ ออกนี่ก็จะมีส่วนของสปาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ฟิตเนสนะคะ จะมีลูกค้าเต็มเลย นะคะ สปาสปอร์ตแล้วก็ฟิตเนสต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทำเลนะคะ โดยรอบๆของอความารีนนะคะ นี่จะเป็นส่วนของอ่า บนสุดจะเป็นรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ท นี่เป็นออฟฟิศ ของอความารีนนะคะ โอเค งั้นลากันแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย See you again. Bye bye.